กองทุนน้ำมันเนี่ยที่มีเงินอยู่เต็ม 40,000 ล้านบาทเนี่ยท่านบริหารอย่างไร จนถึงตอนนี้กองทุนน้ำมันติดลบแล้ว วันนี้ผมเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่เดือดร้อนเรื่องของแพงนะครับโดยเฉพาะเรื่องเชื้อเพลิงน้ำมันราคาแพง ประเทศไทยเองเนี่ยเคยประสบปัญหาน้ำมันราคาแพงมาก่อนในอดีตนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเองก็หามาตรการต่างๆเนี่ยมาแก้ไขแล้วก็ผ่านไปได้ในอดีตเลย10 กว่าปีที่ผ่านมาเราเคยคิดถึงของทดแทนที่ราคาถูกกว่าน้ำมันตอนนั้นเองเนี่ยเราก็เป็นการนำเสนอผลิตผลทางการเกษตรที่สามารถนำผสมมาในตัวน้ำมันเบนซินแล้วก็น้ำมันดีเซลเราได้มีการพัฒนาได้เป็นเอทานอลมาผสมในน้ำมันเบนซินแล้วก็ได้ B100 มาผสมน้ำมันดีเซลตอนนั้นเนี่ยเราคือเอาของถูกมาผสมเพื่อให้ดึงราคาให้ลดลงต่อมาเราเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันมีการผันผวนเราก็มีการจัดตั้งกองทุนน้ำมันขึ้นมาเพื่อที่จะให้กองทุนน้ำมันเนี่ยเป็นตัวรักษาระดับราคาให้มันอยู่ในสภาพที่ไม่เคลื่อนไหวอย่างรุนแรงซึ่งที่ผ่านมาก่อนที่เราจะมีวิกฤตน้ำมันราคาแพงราคาน้ำมันเนี่ยค่อนข้างลงมาเยอะเงินเข้ากองทุนน้ำมันของเราเนี่ยต้องเรียกว่าเต็มกองทุน 40,000 ล้านบาทพร้อมที่จะเป็นเครื่องมืออีกอันหนึ่งให้รัฐบาลได้มาช่วยบริหารอีกมาตรการหนึ่งที่เราใช้กันมาก็คือมาตรการทางด้านการเงินมาตรการทางด้านภาษีทางภาครัฐเองเนี่ยเคยมีการลดภาษีสัมปทานมิตรไม่ใช่ครั้งเดียวก็มีหลายครั้งนะครับที่ลดภาษีสัมปทานมิตรก็สามารถช่วยตรึงราคาน้ำมันได้ จากที่ผ่านมาเนี่ยเราเอาของถูกมาผสมแต่ตอนนี้เอทานอลก็มีราคาแพง B100 ก็มีราคาแพงเราเอาของแพงมาผสมทำไมคำถามต่อไปก็คือว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยที่มีเงินอยู่เต็ม 40,000 ล้านบาทเนี่ยท่านบริหารอย่างไรจนถึงตอนนี้กองทุนน้ำมันติดลบแล้วที่ได้ข่าวมาเนี่ยก็คือครม.เนี่ยมีมติให้กับทางกองทุนน้ำมันเนี่ยได้กู้เงินเพื่อมาเสริมสภาพคล่องซึ่งรัฐบาลเนี่ยมีงบกลางทำไมรัฐบาลไม่เอางบกลางมาให้กองทุนทำไมต้องให้กองทุนมีภาระดอกเบี้ยเพิ่มอีกเพราะว่าภาระที่เพิ่มเนี่ยก็จะส่งผลต่อมาให้กับพวกเราทำไมท่านไม่ใช้มาตรการทางด้านภาษีทำไมท่านไม่ลดภาษีสัมปทานมิตรท่านจะลดไหมถ้าท่านจะลดท่านจะลดได้เมื่อไหร่